สวัสดีครับคุณผู้ชม เมืองทองทีวีของเราพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่สนามฝึกซ้อมของสโมสร เอส ซี จี Muangthong United ที่แคมป์ เอส ซี จี ท่าหลวงม่วงน้อยจังหวัดสระบุรีนะครับ ก็เป็นเช่นเคยทุกๆครั้งนะครับ ถ้าเกิดสโมสรกิเลนผยองของเราว่างเว้นจากโปรแกรมการแข่งขัน หรือว่าจะมีโปรแกรมการแข่งขันในสุดสัปดาห์นะครับ ก็จะเดินทางเปลี่ยนบรรยากาศในการฝึกซ้อมมาเก็บตัวที่จังหวัดสระบุรีกันครับ คุณผู้ชมครับ อย่างที่แฟนคลับกิเลนผยองของเราทราบไปนะครับ วันนี้ทางสโมสรของเราก็ได้มีการเปิดตัวศูนย์หน้า เบอร์ สิบเอ็ด ซึ่งเป็นอดีตนักเตะเก่าของสโมสรกิเลนผยองของเราอย่างก๊อฟอดิศักดิ์ไกรษรนะครับ ก็ต้อนรับน้องก๊อฟกลับเข้าสู่สโมสรอันอบอุ่นอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เจ้าตัวนั้นเซ็นสัญญาเป็นนักเตะอาชีพกับสโมสรกิเลนผยอง แต่ยังไม่มีโอกาสได้ลงเล่นให้กับสโมสรของเราเลยนะครับ เพราะว่าสโมสรกิเลนผยองปล่อยให้ยืมตัวไปที่สโมสรภูเก็ตหลังจากนั้นเจ้าตัวก็ย้ายไปเล่นให้กับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด แล้วก็ บี ซี เทโร ตามลำดับนะครับ นี่คือการกลับมาเยือนถิ่นเก่าอีกครั้งหนึ่งของเจ้าตัวในรอบ ห้า ปีครับ และอดิศักดิ์ไกรษรเองก็พร้อมสำหรับเกมในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ในการเจอสโมสรเก่าอย่างทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานกอีกด้วยล่ะครับ ก็เรียกว่าใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานกก็จะเจอกันเป็นประจำก่อนที่ฟุตบอลโปรแกรมไทยพรีเมียร์ลีกของเราจะเริ่มต้นหนึ่งสัปดาห์ ถือว่าเป็นสัญญาณของการเริ่มต้นฤดูกาล สองพันสิบหก อย่างแท้จริงเลยล่ะครับ ฤดูกาลนี้สโมสรกิเลนผยองของเราได้มีการเสริมทัพผู้เล่นมากหน้าหลายตาเลยนะครับ ซึ่งก็น่าจะสร้างความพออกพอใจให้กับแฟนคลับกิเลนผยองของเราไม่มากก็น้อยนะครับตอนนี้นักเตะในตำแหน่งต่างๆนะครับ ก็ถูกเสริมถูกเติมถูกแต่งโดยโค้ชแบนทศตวรรณนะครับ แล้วก็วันเสาร์ที่จะถึงนี้ก็น่าจะเป็นวันที่พร้อมสำหรับสโมสร เอส ซี จี Muangthong United ของเราในการเจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ความพร้อมของเพื่อนร่วมทีมจะมีมากน้อยแค่ไหน เมืองทองทีวีของเรามีบทสัมภาษณ์ของตั้มธนบูรณ์เกษารัตน์มาฝากด้วยล่ะครับ
แล้วอยู่ในรายการเลย
เอ่อตั้มครับ ความพร้อมก่อนที่จะเจอบุรีรัมย์เป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็นักเตะทุกคนรวมรวมถึง เอ่อผู้เล่นทุกคนที่ที่เข้ามาเข้ามาใหม่อะไรเงี้ยครับก็พร้อมสำหรับวันเสาร์นี้ที่จะเจอกับบุรีรัมย์ก็เราก็ซ้อมเรื่องแท็กติกแล้วก็ความเข้าใจเกมเพราะว่าเอ่อเราก็ต้องมาแก้ไขในทั้งเรื่องเกมรุกแล้วก็เกมรับ
อืม ครับ อือฮึ อืม อืม อือฮึ
ครับ
ครับผม จริง ๆ แล้วตอนที่อยู่ บี ซี เทโร มักจะมีสถิติดีกับบุรีรัมย์ คาดหวังผลการแข่งขันที่ดีในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ไหมครับ
ครับก็แน่นอนครับคือทุกทุกทีมก็ต้องอยากชนะบุรีรัมย์อยู่แล้วแล้วมันก็เป็นอะไรแบบที่เราก็ต้องการที่จะเอ่อลบคำสบประมาทหรือว่า
อืม อือฮึ
เอ่อที่ที่ใครพูดไว้ว่าไม่เคยชนะหรืออะไรเงี้ยมันมันก็เป็นสถิติแต่ว่านั่นก็คือเอ่อให้ให้ลืมมันไปเราก็มานึกถึงวันที่ยี่สิบเราก็มาเริ่มต้นใหม่คือเราก็ต้องชนะไปด้วยกัน
อืม ครับ ครับ อย่างพี่ก๊อฟเองเข้ามา ตั้มคิดว่าพี่ก๊อฟใช้เวลาปรับตัวกับแท็กติกนานไหมครับ
ก็ก็ต้องต้องต้องรอรอดูสักระยะครับเพราะอย่างพวกผมเจหรือบาสเข้ามาอะไรเงี้ย
อืม อือฮึ อา
หรือว่าจะเป็นตัวเก่าๆที่อยู่ก็ก็ต้องเหมือนกับเรียนรู้แล้วก็ต้องคอยจดจำว่าเทคนิคนี้เล่นยังไงหรือว่าระบบนี้ต้องแก้ยังไงอะไรเงี้ยครับก็คือต้องใช้เวลาครับแต่ว่าโดยรวมแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาครับผม
อา อืม ครับ ครับ สุดท้ายฝากอะไรถึงกองเชียร์ เอส ซี จี Muangthong United ในวันที่ ยี่สิบ อยากให้เข้ามาเยอะๆไหมครับ รวมไปถึงแฟนคลับส่วนตัวของตั้มเองด้วย
ครับผมก็แน่นอนครับก็เป็นเกมที่ทุกคนคาดหวัง
ครับ
ว่าเราจะได้แชมป์
อา
พระราชทานถ้วยกอครับก็อยากให้แฟนบอลของเมืองทองเข้ามากันเยอะๆครับมามาช่วยเชียร์พวกเราครับผม
อา ครับ แฟนคลับกิเลนผยองท่านไหนยังไม่มีตั๋วอยู่ในมือก็สามารถจองตั๋วได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับ อย่าลืมใส่เสื้อสีแดงเข้าไปให้กำลังใจนักเตะกิเลนผยองของเราเยอะๆที่สนามศุภชลาศัยในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับ มาให้กำลังใจนักเตะของเราในการคว้าชัยชนะเหนือทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดให้ได้ เพราะนี่คือถ้วยศักดิ์สิทธิ์ถ้วยพระราชทานนะครับ ถ้าเกิดเราเริ่มต้นฤดูกาลด้วยแชมป์ถ้วยพระราชทานกอสิ่งต่างๆ หลังจากนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีๆ ตามเข้ามาในสโมสร เอส ซี จี Muangthong United ของเราอย่างแน่นอน อย่าลืมไปจับไปจองตั๋วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ และก็มาให้กำลังใจที่สนามศุภชลาศัยในวันเสาร์ที่จะถึงนี้กันเยอะๆด้วยนะครับ